สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับสมุนไพร สำหรับการรักษาสัตว์นะครับ เช่นแพะแกะวัวควายนะครับถ่ายพยาธิแก้โรคผอมแห้งช่วยเจริญอาหารนะครับลดอาการหวัดนะครับป้องกันหวัดด้วยนะครับช่วยเสริมแคลเซียม สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ แสงทองมีเดีย FM 107.5 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุง ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ทางช่องทาง YouTube นะครับ และก็บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มครับทาง Lazada นะครับก็คุณผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรสมาร์ทโกดก็ช่องทางที่มีการติดต่อหรือว่าสอบถามสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Lazada ด้วยนะครับ วันนี้กับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ สำหรับการดูแลสุขภาพแพะแกะนะครับภูมิปัญญาแบบโบราณนะครับ สมุนไพรสำหรับการถ่ายพยาธิและก็สมุนไพรสำหรับการป้องกันหวัดลดอาการท้องอืดครับ วันนี้กับคุณผู้ชมที่สอบถามราคาแพะเบื้องต้นนะครับในเขตพื้นที่ นะครับที่พี่น้องสอบถามราคาแพะอัปเดตล่าสุดนะครับ135 บาทนะครับราคาใกล้เคียงกันทั้งทั่วประเทศนะครับ ทั้งพื้นที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็จะมีทางกาญจนบุรีนะครับพื้นที่ทางนครสวรรค์ พื้นที่ต่างๆของแต่ละจังหวัดนะครับสิงห์บุรีลพบุรีนครสวรรค์ทางอ่างทอง กำแพงเพชรนะครับราชบุรีนะครับพี่น้องทางพิษณุโลกนะครับและก็ทางภาคเหนือด้วยนะครับพี่น้องทางภาคใต้ด้วยครับไล่จากทางประจวบคีรีขันธ์ลงไปนะครับและก็ส่วนหนึ่งของทางอีสานตอนล่างนะครับ ราคาใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับทุกภาคนะครับยกเว้นภาคใต้นะครับซึ่งมีราคาที่ต่างจากภาคอื่นนะครับบวกลบกว่า40 บาทนะครับ40-60 บาทนะครับสำหรับราคาบวกลบจากทาง นอกเหนือจากทางภาคใต้แล้วนะครับขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่อง กด ติดตามช่องกดไลค์ด้วยนะครับวันนี้กับ กานต์แสงทองมีเดียChannel ราคาอัปเดตราคาแพะแล้วก็ทั้งช่องทางในการรวบรวมกลุ่มนะครับ นอกเหนือจากที่มีอยู่แล้วทางภาคอีสานนะครับ เกินจังหวัดที่5นะครับก็คือจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นนะครับมหาสารคาม ร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่พี่น้อง ทราบรายละเอียดกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่านะครับพื้นที่ไหนบ้างที่ มีนัดแพะหรือว่าพื้นที่ไหนบ้างที่เป็นตลาดแพะที่ชัดเจนนะครับแล้วก็รองรับสำหรับสมาชิกฟาร์มแพะในเขตและแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดนั้นๆที่มีความเคลื่อนไหวนะครับต่อเนื่องจากที่หลายๆพื้นที่ที่มี ช่องทางในการติดต่อโดยตรงอยู่แล้วนะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับมีทั้งแบบแกลลอนทรงสูงทึบนะครับสีขาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีแบบขวดนะครับแบบขวดนี่ก็เป็นโฉมใหม่นะครับฝาล็อกนะครับก็ ในส่วนที่พี่น้องสะดวกสำหรับการใช้งานกันแล้วกันนะครับก็มีวิธีการใช้ มีแบบขนาดเป็นขวดนะครับ บรรจุขนาดขวด1ลิตรแล้วก็จะมีแบบแกลลอนนะครับแกลลอนนี่ก็จะมีแบบเป็นทรงสูงทึบนะครับแล้วก็จะมีแกลลอน ทรงเตี้ยนะครับแบบใส นะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3แบบด้วยกันส่วนใหญ่ตอนนี้สมาชิกก็ ใช้แบบขวดกันนะครับแบบบางท่านก็ชอบแบบแกลลอนกันนะครับสมุนไพรสำหรับเสริมแคลเซียม ลดไข้ลดอาการท้องอืดแล้วก็ท้องเสียช่วยเจริญอาหารนะครับช่วยแก้โรคผอมแห้ง ช่วยขับพยาธิสำหรับแพะนะครับสัตว์เลี้ยงนี่กินได้ทุกตัวนะครับทุกอย่างทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นแพะแกะวัวควายสุนัข หมูก็ได้นะครับกระต่ายแมวเป็ดสัตว์เลี้ยงนะครับเป็ดไก่ในบ้านก็ได้นะครับสามารถผสมน้ำให้แพะหรือว่าให้สัตว์เลี้ยงกินได้ภายในบ้านได้เลยนะครับสมุนไพรสำหรับการดูแลสุขภาพแพะระยะยาว สมุนไพรที่แก้โรคผอมแห้ง สมุนไพรที่ลดอาการท้องอืด นะครับแล้วก็ท้องเสียนะครับช่วยเสริมแคลเซียมช่วยให้ขนสวย ขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ช่วยเก่ง กินเก่งขึ้นนะครับช่วยเจริญอาหารนั่นเองนะครับวันนี้กับสมุนไพรสมาร์ทโกด พี่น้องที่สั่งซื้อจากช่องทางทาง Lazada ก็เข้าไปที่ Lazada แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart Goat นะครับหรือ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดอันนี้คือเพจนะครับเพจที่สามารถติดต่อได้เลย อีกช่องทางหนึ่งก็คือสมุนไพร สมาร์ทโกดนะครับเพื่อสุขภาพแพะแกะวัวควายนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางที่พี่น้องสอบถามหรือ สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามา สั่งซื้อจากทางสายตรงนะครับคุณผู้ชมที่ สั่งซื้อจะผ่านทางสายตรงก็เยอะนะครับ ผ่านทางสายตรงก็คือโทรเข้ามาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับส่วนพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ ต่างจังหวัดนะครับก็ต้องการที่จะทักทางเพจก็ได้นะครับหรือว่าทักเข้ามาที่เฟซก็ได้นะครับบ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม หรือว่า น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ เพื่อสุขภาพแพะแกะวัวควายก็ได้หรือจะเป็นที่เพจก็ได้นะครับนี่ครับช่องทางเพจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับก็สั่งซื้อผ่านทางนี้ได้เลยนะครับโทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรก็ได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลดอาการท้องอืดหรือว่าป้องกันท้องอืดป้องกันหวัดนะครับช่วยลดอาการไข้ถ้าหากว่าแพะมีอาการไข้นะครับแล้วก็ช่วยเสริมแคลเซียมสมุนไพรสำหรับโบราณนะครับสมุนไพรจากธรรมชาติพื้นบ้านโบราณที่สืบทอดกันมากว่า100 ปี แล้วก็ทั้งเป็นสมุนไพรที่ช่วยนะครับบำรุงร่างกายนะครับสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและก็ลดอาการไข้นะครับช่วงนี้ก็จะมี สมุนไพรที่ช่วยลดขับลมด้วยนะครับขับลมลดอาการท้องอืดแล้วก็ป้องกันโรคท้องร่วงหรือว่าท้องถ่ายเหลวได้ด้วยนะครับก็สมุนไพรที่มี สมุนไพรดีๆนะครับครบทุกชนิดนะครับ วันนี้กับการผสมน้ำนะครับการใช้แบบผสมน้ำแล้วก็การใช้แบบผสมหญ้า นะครับผสมอาหารนั่นแหละนะครับก็คือผสมหญ้าสับก็ได้ฟางสับก็ได้หรือจะ ใช้ในแบบผสมน้ำนะครับให้แพะกินนะครับจะเป็นส่วนของการผสมแยกคอกหรือว่าผสมรวมก็ได้นะครับก็จะมีคู่มือให้นะครับคู่มือการใช้ให้ไปถึงบ้านก็จะมีคู่มือแนบไปให้ข้างกล่องเลยนะครับ ส่วน ช่องทางในการสั่งซื้ออีกช่องทางหนึ่งก็คือแอดไลน์เข้ามานะครับที่เบอร์นี้ครับ 0939654964 แอดไลน์เข้ามาและก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับจำนวนที่ท่านรับว่าจะรับกี่แกลลอนกี่ขวดดีนะครับก็แค่นั้นเองนะครับก็มีบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้นะครับจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางพื้นที่ที่มี ต้องบวกเพิ่มนะครับอย่างเช่น พื้นที่ห่างไกลนะครับก็จะมีการ ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องของการขนส่งนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับก็ให้เราก็จ่ายขนส่งให้เลยนะครับเราเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ไปนะครับ ปลายทางนั้นก็คือเป็นราคารวมค่าส่งรวมค่าพื้นที่ห่างไกลเรียบร้อยนะครับก็จัดส่งฟรีทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้กับแสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์ขอบพระคุณทุกท่านนะครับพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย FC ทางสปป.ลาวแล้วก็พื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับที่สั่งซื้อสมุนไพรสมาร์ทโกดขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทางไหนเอ่ย ทาง ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ พี่น้องพื้นที่ทางกาฬสินธุ์นะครับล่าสุดนะครับ101นะครับกาฬสินธุ์แล้วก็พื้นที่ที่ สอบถามราคากันก็เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้จัดส่งให้นะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนการจัดส่งให้คุณพี่นงนุช ลายภูเขียวนะครับแล้วก็จะมีคุณพี่กันนิกา นะครับจากทางลพบุรีนะครับล่าสุดวันนี้ก็จัดส่งให้แล้วนะครับ แล้วก็ FC ทาง จังหวัดไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยวดูที่อยู่นิดนึงนะครับก็จะมีพื้นที่ บางท่านก็จะสั่งเป็นแกลลอนนะครับบางท่านก็จะสั่ง คุณพี่ท่านนี้จากสตูลนะครับคุณพี่อำนวย นะครับแล้วก็จะมี พื้นที่ หลายๆจังหวัดด้วยกันนะครับก็ตามที่เราได้จัดส่งไปให้นะครับพื้นที่ไกลขนาดไหนแล้วก็ส่งถึงนะครับก็ส่งประมาณ 2-3 วัน นะครับคุณพี่ชุติมานะครับวันจันทึกนะครับจากนครราชสีมาสีคิ้วนะครับคลองไผ่เราจัดส่งให้ไปแล้วนะครับสำหรับคุณพี่ ชุติมา วันจันทึกนะครับวันนี้แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่สั่งซื้อเข้ามาในแต่ละวันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณพี่ ที่ทักเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการจัดส่งที่อยู่ให้เรานะครับเราก็ยังไม่ได้จัดส่งให้ก็เป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองแล้วก็บางพื้นที่ก็ จัดส่งไปแล้วนะครับในแบบทดลองใช้บางท่านก็บอกว่าอยากจะทดลองใช้ก่อนนะครับก็ได้เลยนะครับเราก็จัดให้ว่า สามารถเอาไปทดลองใช้ได้ก่อน นะครับทดลองใช้สัก2แกลลอนก็ได้นะครับสัก2แกลลอนก็ได้คุณผู้ชมที่สั่งซื้อแบบแกลลอนนะครับจะเป็นทรงเตี้ยทรงสูงก็ดีนะครับก็ปริมาณ1ลิตรเท่ากันนะครับ เพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ติดต่อทางเฟซก็ได้นะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดหรือว่าบ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือว่าทาง ID Line นะครับ 0993654964 นั่นเองครับเพื่อนๆที่ติดตาม กานต์แสงทองมีเดียChannel นะครับขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามอัปเดตราคาแพะล่าสุดนะครับจากทุกจังหวัดที่ส่งเข้ามาให้เราได้ทราบและก็แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆให้มีโอกาสได้รับทราบผ่านทางช่องทางนี้นะครับแล้วก็กลุ่มนะครับกลุ่มแพะในแต่ละจังหวัดก็จะมีความเคลื่อนไหว นะครับบางจังหวัดก็เคลื่อนไหวน้อยบางจังหวัดก็เคลื่อนไหวมาก นะครับมีข่าวตลอดนะครับ ก็ติดตามทางโซเชียลก็ได้นะครับ โลก ที่ไร้ขีดจำกัดสำหรับการติดต่อสอบถามหรือเรียนรู้นะครับในเรื่องการเลี้ยงแพะนะครับ แพะนมนะครับ ชาแนนนะครับแพะนมท็อกเกนเบิร์กหรือว่าแพะนมชามี่นะครับก็ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับที่ 0939654964 สำหรับท่านที่จะสอบถามเรื่องของ แพะนมก็ดีนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับ FC ทุกท่านที่ Subscribe กดกระดิ่งช่องให้วันนี้สำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ